เหรียญนี่คือช่วยเพิ่มช่วยเร่งตัวคูณเราได้ไวมากนะครับ สวัสดีชาวไทยเชื้อสาย PG ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมจานยังคนเดิมนะกับยากุซ่าฮอนเนอร์นะครับเกียรติยศของยากุซ่านะครับคือยอมหักไม่ยอมงอนะ ไป เอาเศษไปก่อนนะกันนะเกลี้ยงๆนะขอแบบเกลี้ยงๆนะครับมาเอาจริงแล้ว เราจะเอาจริงแล้วนะครับบอกเอ้ยโอ้ยลายใหญ่สวยดิ สวยดิครับ ป้าบไปสร้างตัวคูณไปก่อนแล้วอุ้ยหน้ากากม่วง หน้ากาก ม่วง 1.3 เอาดี มาเฉยนะครับดีนะลายสวยๆแบบนี้มันไม่มาตอนที่ผมปัดเศษอยู่อะมันมาตอน เราเอาจริงนะครับ ก็ถือว่าไม่วืดว่ะ ผมสังหรณ์ใจอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาที่มันมาให้แบบนี้อย่าเพิ่งดีใจไปว่าวันนี้แม่งมาจัดเข้าเกมนี้จังหวะนี้นะครับบางทีอ่ะมันจะเป็นแค่ดอกแรกดอกเดียวนั่นแหละที่ล่อซื้อเรานะครับ <laughs> ที่เหลือโดนยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ไปฮะค่อยๆลุยค่อยๆย่ำไปนะเมื่อกี้ก็ถือว่าฟื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ ไป ฮึบ นี่แนวตั้งโชว์ไปดิฮะ เอ้ย ทะลุช่องนะผมยังไปได้อยู่แล้ววายเน้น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  ยังไม่สุดนะ มาไหม ถ้ามาคือไวมากนะครับซีเกม ยังฮะยังไม่จบ ดาบผมขอคอมโบดาบได้ไหมเนี่ยวายมาอีกตัวนึงอะ เอ้ย อะไรอะ ซีเกมมะเนี่ยมันใช้3หรือ4ผมไม่แน่ใจนะครับ เอ้ยใช้3ทุกคนโอ้วันนี้ ขอให้เป็นฟรีเกมโหดๆแล้วกันนะเพราะว่าข้างนอกมันทรงดีอยู่นะครับ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอเป็นเหรียญได้ไหมเหรียญยากุซ่านะฮะเหรียญตัวพระเอกของเกมเรานะครับ ตึงเลยนะถ้าคอมโบอันนี้ได้นะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะผมก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปใหม่นะทุกคน ไปโอ้ย ดูคูณซ้ายขวาผมแบบ สุดนะครับ สุดปอกอะครับดอกนี้ โอเคไปฮะ ปึ๊บ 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 ไอ้ยา ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยทุกคนดูดิขอแค่คอมโบตึงๆพอนะตอนนี้นะครับคูณถ้ากวาดตัวคูณได้ครบแถวนะ สุดแล้วนะครับ เนี่ยกักนะครับ กักกันชัดๆนะแบบนี้โอ้โห มือล้วงเป๋านะครับ อะไร 1.5K เองโอ้โหจะรั่วนะ ขอตึงๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับ มา เราไปลุยต่อเองก็ได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จะไม่ซื้อนะวันนี้นะครับ ก็ ขอนวดไปแล้วกันเนาะ ปึ๊บ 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 free game free game สักที free game ที่แบบ โหดอะไม่ให้ free game แบบเมื่อกี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยอู้มาจริง มาจริงครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ โอเค ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ เก็บคูณมาก่อนนะครับแต่คูณเราหนักซ้ายมาตอนนี้ ขวายังเบานะ โอ้ยเหรียญทุกคน เหรียญนี่คือช่วยเพิ่มช่วยเร่งตัวคูณเราได้ไวมากนะครับ วายมัน สลับทิศไปนิดเดียวนะผมอยากคอมโบเหรียญมากๆนะเหรียญนะโหดจัดนะครับทุกคน ก็มีทรงนะเป็นไปได้นะครับว่าโหดนะฟรีเกมนี้นะครับ ขอให้เป็นเช่นนั้น ปึ๊บ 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 ปึ๊บเอ้ย เอ้ยคุณหลอกดาว คุณหลอกดาวฮะ เหรียญ เหรียญมาแต่ไม่มีคอมโบเลยเอ้ยหน้ากากลืมมองหน้ากากไปได้อย่างไรครับนี่ 2.3K ยังไม่จบฮะ มาดิ มาดิบอกเลยว่าเด้งได้หมดทั้งกระดานนะครับ คูณผมพร้อมมากทุกแถวอะ เอาแถวไหนอะเนี่ยมีดไปดิครับ มาอีกมาอีกได้ไหมที่สุดท้ายแถมแถมหน่อย ไป เฮ้ยขาดนิดเดียวฮัลโหล ขาดนิดเดียวเองส่งผมขึ้น4หลักทีดิ แม่ มันขัดใจนะครับมันไม่ถึงได้อย่างไรฮะ นี่ โอเคช่วยเติมเต็มให้เรานะครับหน้ากากหน้ากาก แล้ว ดูดอกนี้เนี่ย 3.9 ฟรีเกมต่อเลยมั้งเนี่ยเผลอๆนะครับ ไป มาเหอะมาเหอะ ส่งท้ายหน่อยหนู ยังนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ช่องว่างน้อยๆเขาก็สามารถแทรกตัวทะลุช่องมาได้นะครับ ถ้าเขาจะให้เรานะครับ ไม่มาว่ะ ก็ถือว่าดีจัดนะมาได้ คอมโบใหญ่ข้างนอกสมทบฟรีเกมเราเมื่อกี้อีกนะครับ ก็ 15K นะวันนี้นะครับ ถือว่าปานกลางแล้วกันนะ ไม่ตึงมากนะ ถ้าตึงมากนี่ 50K บวกๆแน่ครับ ถ้าเกิดไม้พวกนี้มันมาแบบเต็มข้อนะ ก็วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย